สวัสดีค่ะ
ไม่ทำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ช่องนงลักษณ์ทำครัวครับ
ช่องนงลักษณ์ทำครัว
ช่องนงรักนี่ทำครัว
วันนี้ฝนตกนะคะ จะพาลูกๆมากินข้าว
ระวังรถจะขึ้นฟ้า
ฝนตกปรอยๆค่ะ
อ่าแล้วทำไมคนเยอะขนาดนี้จ๊ะ
น้ำท่วม น้ำท่วมรอระบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปในร้านก่อน
เอาเขาเรียกว่าแจ่วฮ้อนเหรอ
มากับเจ้ามือ สวัสดีค่ะ <laughs> เจ้ามือใหญ่พามาเลี้ยงข้าว
สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะอุ้ยอยากกินลาบเป็ดอ่ะแต่เป็ดทำไมได้ได้กินได้ไหมได้
สั่งเลยลูกสั่งเลย แน่นร้านเลยนะคะวันนี้ พี่หนิง
ใครเอาอะไรบ้างจ๊ะข้าวน่ะ
แน่นร้านเลย เดี๋ยวสั่งอาหารก่อน
ใช่สั่งลาบไปแล้วหมูแดดเดียว
อืมหมูแดดเดียวเลย
ส้มตำ
เร็วฮะ
แจ่วฮ้อนสั่งแล้ว
เฮ้อันนี้ก็นั่ง
พ่อจะจำได้หมด
รออาหารนะคะนั่งรออาหารค่ะ
ตายอยู่แล้ว
ค่ะข้าวค่ะเอออันนี้คือคนเยอะแต่ถ่ายแบบผ่านๆนะคะ คนแน่นร้านมากค่ะ
ไหนเนี่ย
ไปที่อื่นมันร้อน
แม่พาไปดิสนีย์แลนด์หน่อยแล้วเก็บตังค์ไปดิสนีย์แลนด์ไม่รู้ว่ามันมีที่ไหนบ้าง
ต้องไปปลายปีหน่อยถึงสวย
ฮ่องกงเหรอ
มันจะจัดแบบคริสต์มาส
ตอนนี้รอ
อะไรง่ายๆ
ที่ไหนก็สวย
อาหารนะคะทุกคน
เหรอ
ยังไม่ได้อาหารเลย
มีโอ้ยพ่อเธอก็ชวนสิพ่อนะเหรอวันนี้ตกลงพรุ่งนี้ยกเลิกใช่ไหมพี่หนิง
คนเยอะ ต้องรอคิวนาน
วันนี้โอเค
ดิสนีย์แลนด์
พรุ่งนี้บอกไม่ว่างไม่ว่าง
เขามีโรงแรมที่อยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมน้องเจนคือไม่ยากเลย
ใช่แถมมีสิทธิ์ได้ถ่ายรูปก่อนด้วยถ้าเกิดนอนในโรงแรมนั้นอ่ะ
เออเราก็ไปนอนในโรงแรม
เอาจองแล้วดิ
ดิสนีย์แลนด์ ไม่ไปเองไม่ไปหรอกกลัวหลงทาง
นั่งรอ นั่งรออาหาร
โอ้ยไม่หลงหรอก
คุยกันไปก่อนนะคะ
ไม่เสียพาไป
จี พี เอสก็มีโอ้ย
ลูก
คุยกับเขาไม่รู้เรื่องอีก
รู้เรื่อง
ๆ มาแล้วค่ะ
อุ่นมากเลยค่ะ
ยังยังไม่เดือด
มาจากน้ำซุป
รออาหาร
โอ้โหกินรสดี
วันนี้รออาหารนานค่ะ
หม้อนั้นน่า
พ่อเขาพูดแต่ญาติเนาะ
เด็กๆหิวแล้ว
คือซะด้วยดิ
เขาเป็นคนจมูกดีไง
เหมือนซะด้วยอ่ะ
แต่วันนี้เดือดไวอยู่
ตั้งแต่เริ่มต้น
อุ้ยแม่
ก็เขาชอบหัดร้องอ่ะ
ป้อป้อป้อเออจับนะ
ก้อนใหญ่เกินไปแล้วพ่อ
วันนี้อาหารนานคนเยอะ คนเต็มร้านเลยค่ะ
เอ๊ะ
เอาไหม
สระแล้วก็มาสระผมแล้วก็มา
กินตั้งแต่อันนี้
เนี่ย
ศูนย์จุดห้า
มาแล้ว
แล้วมาแล้ว
ดีมากเลยอ่ะ ดีมากเลยนะคะ
เนี่ยอาวุธ
ดีมากจริง
เอาแล้วนะจ๊ะ
อืม
ถ่ายเลยจ้าตากล้องไม่เอาลงให้นะจ๊ะ
ๆช่วยตัวเองค่ะ
เอาเรียกว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ตามมาแล้ว มันแคบนะเนี่ย
ทีเดียวเลย
เหรอ
ยุงเยอะยุงมีแต่ตัวใหญ่
มันจะช้าหรือเปล่า ล้นเลย
ชุดใหญ่เลย
ยังไม่ใส่ผักเลย
ไหนนะหาหม้อปิด
อืม ปิดฝาก่อนไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ผักอ่ะ ตักเลยครับ
ชิมซิ
แม่
เป็นไง เดี๋ยววะ เขาเป็นคนเจอร้านนี้กับแม่ แล้วก็บอกคุณพ่อมาแล้วก็บอกพี่เหน่งมา
ส้มตำ ส้มตำแซ่บมาก
พี่เหน่งกับพี่พ่อมากินหนึ่งทีเหรอ
มาบ่อย
โอ๊ย
กินทุกครั้งที่มา
ส้มตำ ก็ชอบตำไทยออกหวาน
ไปเลย
ปิดเลยนะคะ
เป็นไง
นี่ก็รสชาติตำไทยนะ เมื่อก่อนไม่เปิดอยู่กรุงเทพ
ตั้งมาวาง
ใช่เมื่อก่อนเขาไม่เปิดกรุงเทพแล้วก็
โชคชัยสี่
เออ เขาก็เลยแบบมันมันเหมือนกับอะไรหลายๆอย่างเขาเลยอืม เออ
ใช่ แม่ถ่ายยัง โอ้ยไม่เดือดเลยพ่อ
มันล้น เอาออกแล้วลูก
เดือดแล้วกำลังเดือดกำลังเดือดเลย กำลังบล็อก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 
เออ
กินกินแบบ
อ้าว
ไม่กินหมูอะ
แบ่งกันแบ่ง
นี่นะ
ไปก่อนเลยพ่อ แม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวรอหน่อยก่อนเนาะ เออมันยังมีแรงอยู่ โอเคมากินข้าวชัดธุระ มันเถอะอย่าไปซีเรียสมั้ง อืม
ทำไมถ้วยแม่เปื้อนล่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวรออีลักโอเค
หอมมากเลยโอ้ยพอกระถางกับเขาเหรอ โอ้โห อ้าว ครับ
โอเค
อันนี้นะคะยำนะคะ
เราแสดงเสียงพี่จิ๋วอยู่นะเหรอ ครับ อ่า เสี่ยบอยเป็นไงบ้างเสี่ยบอยอ่ะ <laughs>
แข่งบอลทุกวัน
โอ้
เอ๊ะ
บอลเลยมันก็เล่นได้แค่ขำๆไปคนละสองร้อยสองสามร้อย จริงจังมันไม่ได้หรอก
นี่วิ่งรถได้สามร้อยแดกสาม
แต่พ่อเห็นเอ่อที่เบิร์ดอ่ะ อยู่ที่บ้านเราไม่ทำอะไรนะ
เดินใหม่
ค่ะ
ไม่ทำอะไรสักอย่างนะเงินใช้เดือนละสองหมื่น
ไงบ้าง อร่อยไหมอ่ะชิมก่อน
เล่นไม่ได้แล้วเล่นแล้วจิตตก ไม่ค่อยชอบ
อร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ
เล่นแล้วขำ
อ่ะแต่
ยำวุ้นเส้นโบราณที่แท้ทรู
มันบอกว่าอ่าเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องเสียบ
เออไม่ต้องเดือด
จะเป็นประมาณนี้ครับ
เออมันคิดงั้นเลยมันบอกขายบินดีกว่า
เหรออันนี้คืออะไร
ที่แบบว่าเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบห้า
ผัดเผ็ดนะ แต่เหมือนผัดแบบผัดกะเพราปะ
มันเสียความรู้สึกอ่ะคนนั่งดูมาตั้งแต่
อีกอีก อีกอีกสามสิบวิเนาะยิงอย่างเงี้ยโอ้โหเป็น
creator มาก
ต้มยำวุ้นเส้นรสชาติเดียวกับเธอเลย
อ่ะมันเป็นวุ้นเส้นที่แบบ เปรี้ยว
อร่อยไหม เธออร่อยไหมเธอ
เธออะไรไม่เธอว่าอย่างเงี้ย
ไม่ลูกเขาบอกว่า หน้าตาเหมือนแม่ทำ
รสชาติก็เหมือน
อืม ว่ารสชาติมันอร่อยไหม
หนูบอกรสชาติเหมือนพี่หนิงแบบหน้าตาก็เหมือน ก็เหมือนกันจริง อุ้ยวุ้นเส้นนะจ๊ะไข่เจียววุ้นเส้น พี่หนิงเอาวุ้นเส้นไหม อ้าวไม่มีใครกินวุ้นเส้นเลย หม้อแรกไม่ได้ใส่ผัก
ครับ
เอาน้ำแข็งไหม
ที่รักหลบให้เขาเอาเต่าออก
อิ่มแล้วค่ะทุกคน
อ่า
อ่า
เอาปิดคลิปหน่อย
เป็นยังไงมั่ง
อ่าสวัสดีครับปิดคลิปนงลักษณ์ทำครัวนะครับวันนี้มาที่จัตุรัส อาหารเขาอร่อยมากนะฮะ ร้านอะไรนะ ร้านนนท์เหรอร้านนนท์ลาบก้อยนะฮะ
ร้านนนท์
ฝากติดตามหน่อย
ไป
โอเค
ดีค่ะ
บ้า นะสามช่องทางนงลักษณ์ทำครัว
กลับแล้วค่ะ ดีค่ะ
อะไรลูก
ก็จะไปกันหมดแล้ว
เข้าห้องน้ำเหรอ
เข้าห้องน้ำ
ไม่เป็นไร
พี่ปอขับรถไปเหรอ ขับไป ขับไปแค่เทียผิดแล้วก็นั่งรถตู้ไป
ขอบคุณเจ้ามือนะ จะพาไปเลี้ยงไหนต่อไหมเนี่ย
เรียนนะคะ
เลี้ยงเซเว่นเหรอ ฝนตกนะคะทุกคน น้ำท่วมรอระบาย ร้านค่ะ
ใช่อากาศจะเริ่มเย็นแล้วพรุ่งนี้ไม่มีฝนแล้ว
สวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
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 บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูมันเป็นอย่างที่เราคิด
เราจะแวะกินขนมเซเว่นก่อนนะคะ creator อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ อ๋อ ใช่ใช่ เอฟ ซี แม่จะพูดว่าหัวใจมังกร
เออ ว่าเป็นคำเดียวตัว
ไปดูพ่อไปดู
ถึงบ้านแล้วนะคะ <laughs> มันสวยมากเลย อืมพ่อเอารถจอดแล้ว บ๊ายบาย